นี่คือไผ่กอแก้วนะคะ ที่แต่งกอเสร็จแล้ว วันนี้พามาดู ที่เคยแต่งกอไปเมื่อ ครั้งก่อนนะคะ เป็นไผ่สำหรับ ปลูกประดับ อันนี้เขาเน้นปลูกประดับนะคะ หน้าบ้านนะคะ จะเป็นลำเรียงสวยงาม ความสูงประมาณไม่เกิน 6 เมตรนะคะ เพราะว่ามันแล้วแต่พื้นที่นะคะ ถ้าเป็นป่า ดง อาจจะสูงได้มากกว่านี้นะคะ อันนี้เป็น ดินแล้งๆร้อนๆอย่างนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สีเขียวสวยนะคะ เป็นลำตรงนะคะ ตรงดีมากเลย ถ้าใครอยากจะปลูกประดับ นะคะ หน้าบ้านพื้นที่แคบๆเหมาะนะคะ ถ้าเป็นพื้นที่แคบๆ เหมาะสำหรับที่จะปลูกไผ่สายพันธุ์นี้นะคะ สามารถแทรกได้แล้วก็ลำจะตรงสูงขึ้นไปนะคะ ไม่ละเกะละกะ แล้วก็ดูแลไม่ยากนะคะสำหรับ กิ่งนะคะ กิ่งแขนงด้านข้างก่อนะคะ สีของลำจะสวยมากนะคะ ให้ ภาพและสีสันของลำไผ่ อธิบาย เล่าเรื่องให้เองนะคะสำหรับเรื่องความสวยสีสันลักษณะตรงดีนะคะ เรื่องของใบนะคะ จะเป็นทรงพุ่มขึ้นไปข้างบนเหมือนหางกระรอกนะคะ ถ้าเกิดเราแต่งตากิ่งข้างล่างออกนะคะ ถ้าขยันแต่ง เลาะตากิ่ง แขนงข้างลำออกนะคะ ก็จะ เป็นลำตรงสูงขึ้นไปไม่มีกิ่งแขนงข้างล่าง แล้วจะเป็นใบพวงๆขึ้นข้างบนนะคะ เหมาะสำหรับทุกท่านที่สนใจอยากจะปลูกประดับแนวรั้วหน้าบ้านนะคะ หรือว่าข้างบ้านก็ไม่มีปัญหานะคะ เรื่องใบก็ไม่มีปัญหา ไม่ค่อยมีใบให้เห็นร่วงหล่น ตามพื้นนะคะ หรือถ้ามีก็ น่าจะเก็บกวาดไม่ยาก เนี่ยค่ะ ลักษณะทรงพุ่มใบประมาณอย่างนี้นะคะ ก็ขอแนะนำนะคะ ทุกท่านที่สนใจ ไม้ประดับที่เป็น ตระกูลไผ่นะคะ ก็แนะนำสายพันธุ์นี้นะคะ ดูแลไม่ยากค่ะ ถ้าปลูกลำชิดๆเรียงกันถี่ๆจะสวยกว่านี้นะคะ โชว์ลำเรียง เป็นลำถี่ๆจะสวยงามกว่านี้นะคะ อันนี้ก็รอให้ออกหน่ออีกรุ่นต่อไปนะคะ รุ่นต่อไปสำหรับฤดูฝนปีหน้านะคะ เพราะว่าเราไม่ได้รดน้ำตลอดปี ที่จริงสามารถออกหน่อได้ตลอดปีนะคะ ถ้าเกิดว่าเราปลูกถี่ๆก็จะประมาณนี้นะคะ อย่างที่เห็นอย่างนี้ ลักษณะกอจะไม่ค่อยบานนะคะ จะเป็นสูงตรงสูงขึ้นไปนะคะ สวยค่ะ สนใจกล้าพันธุ์นะคะ ติดต่อมาที่แปลงกล้าพันธุ์ไผ่บุรีรัมย์บีแบมบูเราได้นะคะ ไผ่กอแก้วนะคะ สวยงามค่ะ อันนี้ปลูกเป็นปีที่2นะคะ น่าจะปีที่2นะคะ ปลูกช่วงเมษา เมษาหน้าก็ปีที่2นะคะ อันนี้ปีกว่าๆจะเห็นได้ว่าสวยงามดีมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่แวะชม กล้าพันธุ์ไผ่แปลงไผ่ลักษณะไผ่งานกิจกรรมของเราที่ช่องของเรานะคะ แปลงกล้าพันธุ์ไผ่บุรีรัมย์บีแบมบูค่ะ